ไขมันบางตำแหน่งทำไมออกกำลังกายเท่าไหร่ก็ไม่หาย หลายๆคนสงสัยเรื่องนี้เป็นอย่างมาก ซึ่งคนไข้ก็พยายามจะลดน้ำหนักออกกำลังกาย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตำแหน่งที่เราต้องการอยากจะลดมันกลับไม่ลด สาเหตุแรกเป็นเรื่องของพันธุกรรม เรื่องของฮอร์โมน ฮอร์โมนเอสโตรเจน ผู้หญิงเอสโตรเจนก็จะทำให้เกิดการสะสมของไขมันบริเวณสะโพกต้นขาเยอะ ผู้ชายจะสะสมตรงบริเวณหน้าท้องด้านล่าง ปัจจัยต่อมาเลยเป็นปัจจัยที่บอกว่าไขมันดื้อหรือไขมันไม่ดื้อ พวกไขมันที่เป็นไขมันดื้อมันก็จะมี receptor ประเภทหนึ่งพวกกลุ่มอัลฟา2ทำให้ไขมันพวกนี้ดื้อต่อการสลาย พอมีไขมันสะสมประเภทนี้อยู่เยอะ การลดไขมันก็คือจะลดยาก แต่ตรงกันข้ามกันอย่างเช่นพวกไขมันที่มี receptor ประเภทเบต้า2ส่วนใหญ่จะสะสมอยู่บริเวณหน้าอกตรงหน้า ไขมันประเภทนี้ต้องบอกว่าตอบสนองดีมากต่อการลดน้ำหนัก พอเราลดน้ำหนักไขมันตำแหน่งบริเวณหน้ากับบริเวณหน้าอกก็จะถูกสลายไปก่อน แต่ไขมันที่เราต้องการจะลดก็คือหน้าท้องต้นขาสะโพกเป็นไขมันประเภทดื้อมันก็เลยไม่ค่อยไป ปัจจัยข้อที่ 3 การใช้พลังงานของเรา คนไข้ที่อายุเยอะมากขึ้นเรื่อยๆ การเผาผลาญของพลังงานมันยิ่งแย่ลงไปเรื่อยๆ พอแย่เนี่ยหมายความว่าเวลามีการสะสมของไขมันแล้วเนี่ยมันจะเกิดการสลายของไขมันค่อนข้างยาก อันนี้ก็เป็นปัจจัยทั้งหมดที่ส่งผลทำให้การสลายของไขมันทำไมมันถึงยาก จริงๆต้องบอกว่าการดูดไขมันค่อนข้างตอบโจทย์เป็นการรักษาที่เหมาะสม การดูดไขมันจะสามารถสลายไขมันเฉพาะจุดในตำแหน่งนั้นได้ และปรับส่วนทรงคนไข้ออกให้มาสวยงามได้ แล้วก็เป็นไปตามที่คนไข้ต้องการได้ครับสำหรับใครที่มีปัญหาด้านนี้อยู่สามารถเข้ามาปรึกษากับหมอได้นะครับที่โรงพยาบาล AM International Hospital โรงพยาบาลเฉพาะทางด้านการดูดไขมันผ่าตัดรูปร่างครับ